ไม่ได้ด้วยนี้ นี่ครับกระเป๋าเดินทางคือวายเอาเรื่องกู
อุ้ย
กลัวกูเจอศพอีกแล้วนี่
กระเป๋าเดินทางอะไรครับ
เออเขาออกข่าวบ่อยๆเด็กกระเป๋าเดินทางชอบบรรจุศพเด็กตายแล้ว
เอาเร็ว ทีมงานเราเจออีกแล้วครับ อู้
ลังยังใหญ่นู่นจริง
โอ้รังอย่างใหญ่เลย
สองลังสองลังผึ้งชอบอยู่ใกล้กันไหม
แล้วอีกรังหนึ่งครับ
นู่นนู่นอีกลังนึงไม่ใหญ่เท่าไหร่
โอ้นู่นนู่นนู่นตรงนู้นกิ่งนู่นผมแหวกทางลงมากำลังกินลงมาดูกับปานผลมองข้างบนเห็นก่อนจ่อย
อยู่บน
<laughs> อยู่คู่กันเลยครับนี่ นี่นี่รังหนึ่ง อยู่ติดพื้นครับนี่เอ๊ะอยู่อย่างงี้นี่นี่นะดูสิ เอ๊ะจะได้นอนตีซะหรอพานไก่เลย
นอนแล้วผมไม่
นี่อีกรังหนึ่งครับรังใหญ่เลย
ไม่แรงเท่าไรดอก
เอา เอาทำไมกันครับ <laughs> เอาแล้วพานกบเสียสละครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง
เอา
ยืน
เอ้
ยืน
ย นี่เลยครับผมทีมงานเรา ไอ้คนเยี่ยวไอ้คนเยี่ยวไอ้เยี่ยวจะไปขึ้นจักที สวัสดีครับผม ทีมงานเราก็พากันออกหามิ้มอีกเหมือนเดิมแล้วครับวันนี้มากันสี่พันครับผมผมออกมาก่อนเขาเลยเจอแล้วครับข้างทางเลยครับนู่น นู่นลังหนึ่งครับ ขับมาเห็นเลย ทีมงานเรากำลังมาครับผมมีพานกบกับพานไก่ครับพานผลด้วยสามสี่คนครับ
เยอะเนี่ย
เจอแล้วครับผม เอ๊สองพานของเราครับผมรุ่นใหญ่ของเรา
ครับสวัสดีโอ้นั่นไงสวัสดีครับ
พานกบกับพานผลครับผม
เอออยู่ยังไงเลยเนาะ
นู่นพานไก่กำลังมาครับผม
ตาดีไง
ยังเท่เลยพานไก่
ตีตาดีพอต้นเดียวสามลังไม่เห็น เมื่อวานนี่ผมไปเอาสามหลัง
พานไก่นะครับ กำลัง กำลังขับรถตามกันเลย
ตอนนี้ ตอนนี้
เจอแล้วครับข้างทางเลยครับทางเรากำลังเดินทางไปพอดีนู่นอยู่นู่นครับมาเดี๋ยวจัดกันเลย กรอกใส่ปลาซะเนาะ
อืม
โอ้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 ฉีกไหมฉีกไหมให้น้องจับช่วยไหม
ได้อยู่จ้ะ
ใช้ความสูงของพานผลให้เป็นประโยชน์ครับ
มันเดีย เอ้ย
พวกเราก็เกิดแต่หน้าแล้งกันไว้เออ
โอ้ มีน้ำเนาะ
โอ้ยก็ไม่แรงเท่าไรดอกครับพวกผมนะ
นี่มาแล้วโอ
ร้อยเจ็ดสิบกันอ้ยู่
น้ำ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 
หัวน้ำจีขาดแล้ว
โอ้ยน้ำสวย
เอ้ามันทำกิ่งคอนยังไงเนี่ย
เฮ้ย
อ่อนครับ
เฮ้ย
มันมันไม่มีกิ่งคอนไหม
<laughs> ยิงกองกันขวางครับ
โอ้รังจีขาดแล้ว
เออ ฮะ
เอานี่ดูจะมันไม่มีกิ่งคอนไหม
เราจะไป
ครับผม
โอ้กิ่งคอนสามสามทาง
เดี๋ยวเก็บ
มันมัน
เดี๋ยวก็เดินทางกันต่อครับ
โอ้
หนีบกิ่งไม้อยู่นิดเดียว
อะมันหมานมันหมานครับผม
เดินทางต่อครับ
ลงตะกร้าเรียบร้อยครับ
นะครับ
ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ มาเจออีกแล้วรังหนึ่งครับ อืม ก็ต้องกิ่งสนครับ รังก็ใหญ่นะครับหนาที่ เป็นผึ้งห้อยโคงครับรังไม่ค่อยใหญ่ครับผมตรงนี้ รังนี่ไม่ค่อยใหญ่หรอกนะพี่
นี่ครับผ่านเอฟตาดีครับแต่เจ้าของบ้านแกไม่ให้เอาครับผมไม่เป็นไรครับผมครับพออยู่หน้าบ้านคนกับอันนี้
ก็นั่น
ถ้าเราขออนุญาตแล้วถ้าเขาไม่ให้เราก็ไม่เอาครับผม นี่ครับรังใหญ่ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผมไปดูรังของพานกบดีกว่า ไป เดินทางครับผมห่างกันนิดเดียวพานกบกลับมาเจอแต่ผมยังมาไม่ถึงดอกตะกี้นี่มาเจอรังอย่างใหญ่ครับอยู่ตรงนั้นนี่ครับผมอยู่ตรงนี้ครับ รังอย่างสวย เดี๋ยวรอดูว่าจะล่างไหมกิ่งอย่างใหญ่จะตัดขาดไหมนี่
ไหนเวทที่ยัง
สมควรแล้วครับ โอ้ ลูกพี่ ดังนี่
นางขาวใช่ไหม
ลูกพี่ขึ้นเองเลยครับ บอกว่า
ผ่านเอสลีลาครับ
ลูกน้องลีลาวะ
งอจะลำอยู่
<laughs> อย่าเด้อผ่านไก่เด้อ
โอ้ไม่เห็นมีน้ำหวาน
เอาเดี๋ยวลมควันไม่ให้ยิกครับ มาแล้วอ่ะ หลังใหม่จะสวยอยู่
นี่หนาไหมพี่
ปุ๊บ
มีอยู่แต่ไม่เต็มเท่าไหร่
อ่า หลังนี้นะจะได้อยู่แปดสิบบาทครับ หรือร้อยหนึ่ง
แหมกำหนดราคาเรียบร้อยเลยครับอันนี้
โอเค เดี๋ยวรับผ่านผลครับ
เดี๋ยวรอมาดู ใกล้ๆครับผม
มาแล้วมาแล้วเอาให้กันเป็นทอดๆเอาผ่านกบ
ก็ได้เดี๋ยวตัดเอาไม่มีปัญหาดอก
ผ่านไก่
เขาจะถ่ายลวงต่าง
มาโชว์น้อย
เอาไว้ไวกันเลยรีบเลย
หลังที่สองครับลงตะกร้า
เรียบร้อยครับ ไปต่อสองลังมันมา
เนาะ ลงตะกร้าครับผม ทีมงานเราเจออีกแล้วครับ อู้
ลังยังใหญ่นู่นอีกลัง
อู้รังอย่างใหญ่เลย
สองลังสองลังพึ่งชอบอยู่ใกล้กันไหม
แล้วอีกรังหนึ่งครับ
นู่นนู่นอีกลังนึงไม่ใหญ่เท่าไหร่
โอ้นู่นนู่นนู่นตรงนู้นกิ่งนู่น
สะใจเลยเว้ยลังนี่
อู้รังนี่ต้นคูณครับข้างทางเลย
ลังใหญ่ด้วย
ผมก็ผ่านผลวิ่งผ่านตั้งหลายรอบครับ ไม่เคยสนใจมองครับโอ้ลูกดังใหญ่เนาะ
ครับรังนี่ครับ
ได้ไหม ผ่านเอสครับผม
โอ้ยควันก็มาถึง
อยู่ที่ก็ได้นายเอ้ย
ทำไมโอ้โยกเยกแอด
ฮะ เนาะ เดี๋ยวสักครู่ครับขึ้นไปอีกนิดก่อน
เอายัง
เอาเลยเดี๋ยวจับสองมือ
ช่วยกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางแอดคนจับทางผมคนตัด
เดี๋ยว
เอาเลยครับ
กันไก่รุ่นนี้ไม่มันจะทาเลย
เอาเลยเอาเลยหนึ่ง
หนึ่งสอง
นิ้วผมนะ
นั่นเด้อ
เออ รอรับได้
โอเค อ่ะปล่อยหนึ่งสองฮึบปล่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงนี่ออกให้
ปล่อยเลยพัน หนึ่งสองฮึบ
อึ๊บอ่าอู้ดูดุน เขย่าจากข้างบนนี่แหละ ล่วงไปเลย ว้ายอย่างคักอื้อหัวหน้าไหม ว่าแม่นแล้วนี่ร้อยแปดสิบนี่
วันนี้เราหมานเลย
โอ้ เอาเรื่อง
ลมควันไม่ดีซ้ำนี่สัตว์ดุถอดแล้วเนี่ย
แม่นแม่น
ตัวอ่อนในกลางด้วย
ไม่ถอดด้วยนะ
อืม
โอ้ได้อยู่ดอกเออร้อยแปดสิบอยู่เนื้อหัวหน้าใหญ่ครับ ได้อยู่ดอกร้อยแปดสิบครับร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าไป
ตั้งแต่ร้อยห้าสิบขึ้นไปครับลังนี่ อ่ะไปเริ่มกันครับผมลังที่สามของเรา เจอกันด้านล่างครับ
กำลังหน่อย
นี่เป็นไงล่ะครับผมลังอย่างใหญ่ อู้มันจะลังใหญ่ๆเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
อ๋อเอาไม้ไม้ปุ๊กก่อนไหมพี่ จะนิดไหมผมหยิบกำมาให้
เฮ้ยจ้ะไปหาใบไม้มาด้วย
โอเคเดี๋ยวผมใหม่มาให้ครับผมลังที่สามของเราเดี๋ยวพันไก่จะขึ้นครับลังนี่ลังที่สี่ เอา เอาทำไมกันครับ <laughs> เอาแล้ว
ตี
พานกบเสียสละครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตก
เอา
ยืนยืน
เอ นี่เลยครับผมทีมงานเรา <laughs> ไอ้คนเยี่ยวไอ้คนเยี่ยวไอ้เยี่ยวจะไปขึ้นจักที โอ้ยได้ทีครับผมมันไก่
ได้เหยียบที่มันนะดีใจเลยอ่ะ
เชียงว่ารอจังหวะนี่มานานแล้ว โอ้ย
ตายเลยไง
กักยิงเลย
เด่นพี่กันสยับเลย
เออ
โอ้นั่นดินั่นดินั่นนั่นนั่น
ดูภาพไก่จิตก็พานไก่นะครับเด้อ อู้พานไก่ถึงยอดแล้วครับ พานไก่บอกหัวน้ำอย่างดีครับลังนี่ บอกผมมองกันไปหัวน้ำกับป่องๆอยู่แล้วครับ เฮ้ยเรียบร้อย โอ้หัวน้ำอย่างดีผมว่าแล้วดูมองขึ้นไปหัวน้ำอย่างป่อง
ครับ
โอ
มีน้ำทุกหลังช่วงนี้
้
พื้นที่นี้นะ
สวยๆเม่นครับเราแต่จังหวัดดา
มันเร็วแต่พื้นที่เราเด้เนาะ วันนั้นเองไปหาก็นู้นไม่มีน้ำเลย
มันฝนจัดมาแล้วครับโอ้โหหัวหนามอย่างสวยเลย
อืม
สุดยอดครับ
เงียบนะเอาละ
อืม
ไป
รังก็งามครับสามสิบสี่สิบบาทครับรัง
โอ้ยังมีห้าสิบไป
ได้ได้ได้
อ่ะ
น้ำอ่ะ
เดินทางกันต่อครับผม
หลังนี้ครับรถตามกันมาครับพานไก่ครับพานไก่ฉี่เป่าเลย ฝุ่มแบบเนี้ย น่าสงสัยมากครับมันอาจจะทำอยู่ได้หมดทุกทุกจุดครับผมน่าสงสัยหมดเลยพุ่มแบบนี้ ถึงว่าเป็นพุ่มน้อยๆนี่อย่ามองข้ามครับผม หลังใหญ่ด้วยนู่น นู่นหลังอย่างใหญ่ครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ทางจะได้ลงไปตีครับผมแหวกทางลงมากำลังกินลงมาดูกับปานผลมองข้างบนเห็นก่อนจ่อย
อยู่บนเนาะ
อยู่คู่กันเลยครับนี่ นี่นี่รังหนึ่ง อยู่ติดพื้นครับนี่เอ๊ะอยู่อย่างงี้นี่น่ะดูสิ เอ๊ะจะได้นอนตีซะหรอพานไก่เลย
นอนแล้วผมไม่
นี่อีกรังหนึ่งครับรังใหญ่เลย น้องครับ
อันนั้นก็หาแต่หนู
อุ้ยเรื่องว่าน้ำปิดตาเลยพี่น้องอุ้ยรังนี่
มาหาผึ้งมาหาหนู
น้ำปิดตาเลยครับ พานผลกับผมแยกกันตีครับคนละรังจะได้ทำเวลาเนาะ งวดเดี๋ยวค่อย
มันก็ไปดูบ่อนู่นไป
ดูตอนตีเสร็จเด้อพี่น้องเด้ออย่างงามเลย
ไหนอยู่แล้ว
ผมควรเด้อผม อ่ะกันนี่ แหวกเลยครับนี่ ตัดแหวกเลยครับ
น้ำเกาะไก่เนาะ
ดูมันลำบากผมไม่นี่นะ
อือทนน้ำปิดตาครับพี่น้องครับโอ้ยอย่างงาม
พี่น้องเคยเห็นน้ำเกาะไก่
เดี๋ยวลุย
ดู
เฮ้ยอะไรนั่นน่ะมุนอุ้ยปุ้ยเลย
หลอกทางไว้เลย
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้เลย
โอ้ยโดนวางยาแล้วครับ
โอ้ ดู
เขาบอกว่าไปลงปดในน้ำเลยมันออกง่ายนะ
ดู
เอาลงไปในน้ำดู
เออ
เขาบอกว่าลงเอาออกในน้ำนะ
เออเอาเอาออกอย่างนี้เลยนั่น เอาเรื่องเดียว
อีกกว่าหมาชะงักอีกเว้ย หาชะงักยังไปไหนได้เนาะ
อันนี้เรามามาไก่ไก่
ไก่ไก่ไม่ใช่หมา
โอ้ยกันพอ
เออจากไก่ไปเกาะแถวเลย
โยนมาทางนี้นี่ อืด
โอ้ยังไงครับ รับจบกับรัง
เอาเลื่อยมาดู
อันนู้นอีกรังหนึ่งครับ อันนั้นพานผลเห็น
คนเห็นแต่ให้เอ็ดเอา
อันนี้ก็ อืมพานผลเห็นพานแอดเอาครับ
โดนแล้วพันไก่ โดนแล้วพันไก่โดนให้เจ้าแล้วเนี่ย
เอาอะไร
โอ้ย
ทำไมใครไปดักยางเจ้า
ผ่านผลโยนมากี่นี่
ดักยางอีก
ตัดจากเจ้าโยนมาหาขาดเนาะ
โอ้โหไก่ไป
โอ้ แม่นแล้วเนาะตัดเอาดึงออกจากพันไก่โยนมาตรงนี้เนาะ
เอาอีกรังหนึ่งครับ
เอาเป่าอีก
ทางมากับอยู่คู่ครับนี่ก็มาอยู่คู่ครับ
พันผลเคลียร์ออกหมดยังนี่ตั้งขางนี่
ก็ เนาะ
ยังยังเหลืออีกนิดนึงพี่
อ่ารังตรงโค้งบนง่วหนูครับเป็นคู่ครับแต่ว่าเราได้รังเดียวครับผม
เอาตามสภาพนะครับกิ่งมันเสียกหลายเนาะบางที
ดีดีแม่
ดีอยู่
ทีมงานเรา
พยายามตัดให้ดีที่สุดแหละ
เดี๋ยวไปดูกันชัดๆเนาะ ตัดมาแล้วเนาะ ปลายหมากแกดิ เอาสองทีมงาน
เฮ้ย
ผ่านผลนะพานแอดครับ ผู้จัดการรังสองรังนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันชัดๆ
จะโดนตอนนี้แหละแต่จะโดนนะ
เอาเรื่อยไหมพี่
มันไก่ บางยาผมเดียว
นั่นนั่นครับ โอเคโอเคตุ้งคอนู่นพอเหรอพี่ ดีๆนะเพื่อน
มาแล้วมาเร็ว มีอะไรไหม โอ้
เนี่ยตัดคอนแล้วครับ เบาๆเพื่อน เบาๆดูดีๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รัง
ว้าว
แก่ครับผมแต่ว่าหัวหน้ำสวย
เดี๋ยวค่อยไปดูกับผมขอตัดคนก่อน
เอาเชียร์แม่ ไปเชียร์ลงน้ำแม่
ยังไม่ได้เคลียร์เลย
อืม
เดี๋ยวทับถูกกัน ทับถูกกันทับถูกกัน
เชียร์แม่เชียร์แม่กัน ต้องลำพันเอสแหละ
ลำตัวนึง ตอดบ่เขาทักหนังหนาโพด ให้พานไก่ขึ้นไปเคลียร์อีกทีนึงครับ ได้ปะ อืม
ลงไว้ ข้างหน้า พังเลย
ดูรังก็ผ่านผลครับซึ่งว่าจะเอายังไงเนี่ย ว้าวดูดู ดูคอนอย่างใหญ่พี่น้องอื้อ ดูหัวหนามครับหัวหนามปิดตาอ๋องามครับอื้อจะเห็นไม่ดูนี่ นั่นแหละครับหัวหนามยังสวย หัวหนามงามครับเนาะ ปิดตาขาวจั่วเลย
ตามหาผู้หญิงเจ้า มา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  นี่สงสารกันเสียกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกับตกไอ้ ดี
เกือบเกือบรุดมือ
ดีกันไกลหนีไปโอ้หาอีก ออกละออกละไป
เอาทางไหน
ออกเลยหนีเลย
เหลือนิดนึงเอาไหมหนึ่ง
บ่
ว้าวอุ๊บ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 สวยเอาเดี๋ยวผมไปดู
หาพอดี เอาพอดี
อ่าทูบให้
ขออนุญาตด้วยครับเด้อ
ได้เลยครับ
แป๊บนึงครับ
มีหมายบ่
แป๊บนึงครับ
ไม่มีหมายครับเลาะไปเรื่อยครับ
ปลอดภัยเนาะ ปลอดภัยว่าสั่นพี่น้องครับ อันอันนี้บ่เป็นช่องแสนซับของเจ้านี่
โดน โดนโดน
เจอ
สุดยอด
สองเม
ช่องใหญ่พี่น้อง
สุดยอด ไป ออกกันครับผม
ผมว่าผมเจอช่องใหญ่เดียว
ครับยินดียินดี
โอ้ดูหัวหน้าปิดตาเลยพี่น้องเลย
เจอของดีพี่น้องครับ
โอ้ใช่ไหม
เจอช่องแสนซับพี่ครับนี่
โอ้
ล้านซับกับพ่อจ้าง
สวัสดีครับ
ลงตะกร้าไปที่เรียบร้อยครับหลังที่ห้าที่หกของเรา
โอ้ยเอาไปได้สวยไปแล้วแปดเมตรเต็มที่แล้ว
ไอ้ โอ้แต่ว่าถือว่าสุดยอดแล้วนี่ดูกิ่งมันอยู่กิ่งเท่าแขน
ต้องรังเท่ากันเนาะ
แอดรถ
นี่ มีอีกหลังนึงครับผมออกมาเรียวเรียบร้อยครับมีแต่หัวหน้ำดีๆเนาะบ้านไก่เนาะ
หวานเจี๊ยบ
เออมีแต่หัวหน้ำงามอ่ะแล้วเราเดินทางกันต่อครับผมเดี๋ยวก่อนเคลียร์สถานที่เก็บผึ้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกเดินทางครับ
งามคือคนเห็นนั่นแหละ
ไหน โอ้ รังนี่รังใหญ่เลยเอ้ยมองมาอย่างแต่ไกลตอนแรกนึกว่าไอ้ กิ่งไม้ นึกว่ารังมดครับที่ไหนได้รังยังใหญ่ โอ้ เอาละเอาละรังนี่ โคตีเหรอวะรังนี่ โอ้งามอยู่ เอาตอนแรกนึกว่ากิ่งไอ้รังมด เนี่ยแย่ขึ้นไปด้วย
ไหนขวด
ไหนควันติดยังยังไม่ติดเลยแอด
ที่ควนแล้วควนแล้ว ควนยุ่น เดี๋ยวยังไม่หดเลย ไหนละควันนี่มีแต่ไม้ โอ้ยหักออกหมดแล้วถูกก็บ่มี ถูกก็ผ่านไก่ ตัวนั่นล่ะ จีหลังผมไหมนี่ โอ้ยลังเกินมาแก่แท้มาแล้วครับผมลงมาแล้วตอนนั่นก็ไม่ได้ถ่ายครับไปดูในคลิปใหญ่ของผมเด้อ นี่ครับโอ้หัวหน้ำไหม ออกทางข้างเนาะหัวหน้ำเป็นแหว่งๆเหมือนกันกับหัวพานกบเลย <laughs> ไม่ได้ยินดอก <laughs> ไปเดินเราเดินทางกันต่อครับผมรังที่เจ็ดของเรามาแล้วกำลังหมานครับผมไปลุยสองรังครับผมต้นเดียวกัน มันอยู่ตรงบ่อน้ำเก่าครับนี่ มาเจอครับ รังหนึ่งรังใหญ่เลยตรงนั้น แล้วอีกรังหนึ่งครับผมหอยโข่งครับนี่ อยู่ต้นเดียวกันเลยนี่ อ่า มีรังใหญ่ครับอ๋อเอาจ้วเลย
จั่วเลย
สักครู่ครับผม
อือหือกล่องใครสูงไป
เราต้องไป จ่อๆเลยนะ
เออกล่องเมนาคเว้นกล่องเมนาคของพันเอส
หากินกันตรงนี้แหละครับ
เนี่ยหน้าพระโขนง
กล่องมือยาวโอ้นี่คอนเก่าของมันจริงๆ
เราต้องรีบทำนาฬิกากับผม
<laughs> ต่อเวลาดิ โอ้ยคอนเก่าเว้ยเหลือขาบเก่าไว้ให้มันดีกว่า
จะได้
จะได้มาอยู่อีก
เหลือไว้มันมาเกาะอีกอีก
จะได้มาจับเนี่ยไหม
จะส่วนหนึ่ง
จะได้กินเก่า
นี่ โอ้ขาวเสีย
โอ้โห รอรับเลยครับ
เอาง่ายๆอยากเจอจากสามสิบลัง
นี่ สมพรปากเว้ยเว้ยเว้ย
เดี๋ยวใส่ตาผมด้วย
อย่างงาม
เว้ยเอ้ย
ไหนเอาเอาดู
<laughs> วู้สุดยอด นี่อีกลังหนึ่งครับผม ทำงานโดยผ่านผลเหมือนเดิมครับใช้ลูกพี่เป็นประโยชน์ครับผม
หลังไหนพอเอาได้ก็เอา เอาเด้อเพาะ
เอาเลยครับ
ตอดไหม
<laughs>
ไม่ได้ลมควันเลย เพียงบินขอตานะ
แป๊บ เรียบร้อย
โอ้ยตอดไว้หน่อยแต่ตอดไว้ว่าได้ลมควันเนาะ
หลังนี้สงสัยเล็กกว่าเขา ในกลุ่มนะครับหลัง
แต่ดูเลยตอดขมับเลยไหม
เนี่ย
โอ้ยเจ็บเลยนี่
ลงตะกร้าไปที่เรียบร้อยครับผมหลังที่เก้าที่สิบ จัดเรียงตะกร้าสวยๆครับนี่ก็แบ่งมาใส่ตะกร้าผมแล้วครับเพราะว่าตะกร้านั้นยังกินเกือบล้นแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผมระยะทางอีกยาวไกล ขับรถเลาะไปเรื่อยๆครับผมเราหาตามริมทางครับจังไหนตรงไหนพอลงเดินดูเราก็เดินดูครับ เลาะไปเรื่อยๆ แปดตาครับผมช่วยกันดู <laughs> หลายมือหลายใดครับหลายใหม่เฮียนงามเนาะพี่น้อง ช่วยกันดูครับผม มองมองไปช่วยกันมองจะได้เห็นบางคนมองเห็นบางคนมองไม่เห็นครับ บางทีมันก็มีอะไรบังตาอยู่นิดๆหน่อยๆครับ อันดับแรกเราก็จะมองหากอไผ่ริมทางกอไผ่ริมน้ำกอมะม่วงอะไรอย่างนั้นแหละครับ กอไผ่แบบเนี้ยลงดูได้ครับนี่กอมะม่วงแบบนี้ นี่ฝั่งนี้เหมือนกันนี่ หนาลงดูครับ พุ่มนี้แท้วะผ่านกบเจอครับอยู่พุ่มนี้
มาเห็นง่ายๆเลยครับอยู่โล่งๆริมทางเลย
ตัวอย่างใหญ่เอ้ยรังอย่างใหญ่
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ลังนี่
อยู่ริมตะเลยนี่
อื้อมองเห็นเลยแล้ว
ว้าวอุ้ยดูหัวน้ำดู น้ำใหญ่อีกแล้วรังนี่ รังนางฟ้าอีกเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ รังอย่างใหญ่เลยนี่ โอ้นี่ขนาดบังกิ่งไม้ด้วยนี่ หัวน้ำก็ดีด้วย ใหญ่เบ้อทื่อเลยเดี๋ยวมาลุ้นอีกทีนึงครับผมตอนตีแล้วเนาะ เอายังครับ ยังครับทุกคนครับ
โอ้ แจกมาหาผมแล้ว
โดนกวนแล้วครับ โอ้ดูหัวหนามพี่น้องครับ เฮ้ยหัวหนามยังงาม เออ
เอ๊ะลำผมแล้ว
โอ้รับพิษมือเหนียวเลย
ใครก็ใครเด้อเนาะ
เออ
หนังไม่เหนียวดอก
เออ มันไม่ได้มันไม่ได้ต่อยนั่นเด้มันต่อยมันแทงเขารูขมขนครับ
เอ้ยไปสักทีไปเลย
ผมกับมาลมให้ตั้งนานว่าเห็นต่อยผมน่ะต่อยพันไก่เฉยเลย
ลามเดียว
โอ้
โอ้ยเอาเด้อเอาเอาเด้อผมไม่เอาแล้วเก็บละ
นี่ที่ ยังคือ
ลมทางนี้แล้วไป
เกิดลมหายเลี้ยวนี่นะเกิด ควันทุยๆอยู่นี่นะ
ฝั่งนี้มันไม่ถึงแล้ว
หาว่า ไม่ถึงนี้ลมมาข้างนอกนะ นี่คือเข่าจมูกผมอยู่
โอ้เจ็บเลย
ปานไก่จังหวัดโดนมา ไอ้ผมก็ลมควันในตั้งนานบ่เห็นโดนปานไก่โดนก่อนจ่อย
โดนเฉย
เลือกเลือกต่อยหรือเปล่าวะ
หมุนนิ้วตุ้ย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 เลยเด้อ
มันรู้ว่าใครจะตีมัน
เออ
เออเว้ย
เลือกต่อยดิแล้วแบกทางในพานผลจังหน่อย
คนไม่ต่อยก็ตีได้นะครับ
อืม
คนไม่ตีก็ต่อยได้นะครับ บอกถึง
อืม
เออขาด
ว่าอะไร
คมคัก
ยังไว
สนับสนุนเรา
อู้
โอ้เรืออย่างคมดีเลยครับ
ผมเป็ดเลยครับ
เรียบร้อยครับ
อืมอ๋อทั้งนู้นก็ใช้กันไกลแล้วกัน
โอ้ยตัดกิ่งใหญ่ๆอะครับ
โอเคครับ มาเรียบร้อยครับผมรังที่สิบเอ็ดของเรา
โอ้ยผ่านกบจี
นี่ รังนี้แปดสิบบาทครับ
โอ้พันกบเรียกเลย
สวยๆ
ผมลงนี่ล่ะ
นายพานกบเรียกเงินเรียกกันนี่
โอ้ว่าแล้วผึ้งมีหลายรัง
เห็นไหม
พันกบเรียกได้นะนี่สมมติโอเค
มันมากินเออ ยอดตาลอยู่นะครับ
โอ้แม่กินเต็มเนาะมันต้องหลายรัง
พานผลบอกว่าต้องมีหลายรังเนาะยอดตาล
ต้นนี่กินต้นนี่เต็ม
สองส่วนไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม อีกรังหนึ่ง ว้าว เดี๋ยวรอสักครู่ครับผมทีมงานเรามาแล้วรังที่สิบสองครับจะจัดกันเลย รังนี้ขึ้นมอไซค์ตีครับ
คอนเทนต์อีกแล้วเนาะปวด
ผมขึ้นมาถึง
อ่านี่เออพอถึงดิเนี่ยหาว่าถึงเด้อเนาะก็ไม่ต่ำๆดิ ทำไงล่ะสุดท้ายเดี๋ยวปีนเลยนี่
เปลี่ยนคนแล้ว
ขยับรถอีกนิดนึงไง
เปลี่ยนคน
เปลี่ยนคน
แม่น
ผมก็มาถึงดอกท่านต้องขยับรถอีกนิดนึง มันบ่ตรง
ยิงมะขามใหญ่ราเดี๋ยวปีนเลยดีกว่า
เป่าได้เหรอ
เป่าได้ท่าน
เออ
เสียเวลาเป่าเป่าได้เออ โอ้ตีมิ้มเป็นบนนู้น
โน่
ส่ง
คือพี่เก๋เลย โอ้รังขาวเลย
เป่าแรงๆ เออแล้วก็ลงมาที่ขยับรถ <laughs> ว้าย
ดูทรงแล้วต้องพึ่งความสูงผ่านผลครับ
เออความสูงอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ยรังกระดาษนี่เออจะมีตัวอ่อนในกลางอยู่
มีมีครับมี
น้ำอุ้งอุ้งเด้
โอ้ต้องขยี้เป่าละเอาฝากถือก่อน
ถึงมัน อ่อนพอดีเลยเอ้ย
โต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 โอ้ย
ผมโหดผมไม่ดีลานะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาแล้วครับ
มันจะล่วงใส่ตาผมอีกเลย
สุดยืดพอดี
เขย่าเลยไหม
อู้เอาน้ำปิดตาด้วย
ตัดได้ไหมน่ะ
ตัด
ยังแข็ง
ตัดตาตัด
โอ้น้ำดิ
โอ้
ขอโทษ มองไม่เห็นหรอกตัดตา
เออหลังดิ
นิดเดียวถ่ายลังเป็นไร
โอ้มันลำเป็นกระดาษ
ลงมาแล้ว น้ำไหลไหม
น้ำบ่ได้ ถึงไหมเอ็มบ่ใส่น้ำ
โอ้ โอ้ เกือบแล้วเกือบดีแล้ว
บ่สวยเท่าไรมันนี่หลังนี้
กำลังใส่น้ำ
ลังนี้ให้สิบบาทครับ
อืมไหวไปแถม
โอเค ไปเดินทางกันต่อครับลังตีสิบสองของเรานี่
รังสวย
อู้น้ำได้อยู่น้ำได้อยู่ได้ยี่สิบบาทอยู่ บ่แม่นเด้อได้ยี่สิบบาทอยู่ครับลังนี่
ขายของเคียง
โอ้ยี่สิบบาทเนาะพันไก่
ครับ
ไหน
ยี่สิบบาทครับผมขายยี่สิบบาท
ตอนนี้จะขายยี่สิบเป็นเพลงเด้อ
ว้ายี่สิบบาทอะดูน้ำดู ลังที่สิบสามมาแล้วครับได้ยินเสียงตะโกนมาเจอแล้ว ผ่านผลเจอใน พุ่มน้ำเนี่ยครับ
ครับกลางป่าน้ำเดียวเลย รังบัวใหญ่ซ้ำ พันไก่อะเจ๊
โอ้พันใหญ่ไก่ก็เจอครับไม่อยู่อย่างลึกคู่นุ่น ตรงนู้นครับ หลุมนี่แหละหลุมลานวิวผ่านผลครับ หลุมที่ผมนอนตีเลยนี่
แล้วก็เป็ดนี่
ครับผมไม่ได้เข้ามาได้นี่วันนั้นพวกผมพากันขับรถหลิ่นไปเรื่อยๆครับ แต่วันนี้เขามาดูในฮุบครับผม
วันนี้เลยลองดู
เจอสองลังจนได้
สองอะไร
ว่าพันไก่ในว่าพันไก่เจอได้
นี่เลยล้างนี่เลย
โหลังนี้นี่
น่าตั้งใจเจ๊ดีวะ
บ่ลังนี่แหละ อ๋อลังเดียวครับนึกว่าพันไก่เจอแล้ว ลังที่สิบสามของเรา อ่า อีกหนึ่งลังครับสวยๆ พันไก่กับพานกบ ตามผึ้งหลวงครับที่ตอมกินดอกไม้อยู่ตรงนู้นครับนี่เราบินโค้งครับมันนี่ครับ กระเบือต้นเครือนี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ
วิ่งไม่ได้ด้วยนี้ นี่ครับกระเป๋าเดินทางจริงวายเอาอีกแล้วกู
อุ้ย
กลัวกูเจอศพอีกแล้วนี่
กระเป๋าเดินทางอะไรครับ
เออเขาออกข่าวบ่อยๆเด็กกระเป๋าเดินทางชอบบรรจุศพเด็ตายแล้ว
เอาแล้ว
ตายแล้วเอง
เราจะไปเปิดดูไหมเนี่ย
นั่นดิ
เอาไงดีพันไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปดูโอ้โห แจ้งเจ้าหน้าที่เลยเปิดหมวกก็ได้ดิ
มีต้นนู้น อู้รังใหญ่เลยเนาะพัน
อ๋อ
อ๋อรังใหญ่เลยครับ
ใหญ่แต่ยังสูงเลย
กุ้งครับเออรังยังใหญ่ครับผม อืด ตอนนี้คงไม่ได้ตีแล้วครับเป็นวันพรุ่งนี้ครับผม ติดตามได้ในไก่คนน่ากินครับผม เอา ไว้ดูด้วย มาเจอช่วงค่ำแล้วครับหมดแรงกันแล้ว ยังไงพรุ่งนี้พานไก่มาจัดการครับ ครับพามาดูแล้วพี่น้อง ไม่มีอะไรครับเป็นรังเปล่าๆครับผม โรยเข้ามาทิ้งครับ อืม ผลงานรวมของทีมงานเรา
ครับผลงานรวม แบบสรุปเลย
วันนี้สิบสามลังแล้วจะกระจายใส่ถาดให้ดูสวยๆวันนี้คงไม่ได้ไปขายหรอกครับเก็บไว้เก็บไว้ก่อน
เก็บไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปหาอีก เปิดตลาดเลยไปเลย
เหมือน
<laughs>
สองถาดครับสวยๆเลยอู้คักจริงๆครับ ดูหัวน้ำดูนี่ อือดูหัวน้ำครับปิดตานี่ นี่มีแต่งามๆเนาะเออ นี่ท้องถาดเต็มๆครับ สิบสามลังผลงานของเราวันนี้ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามของทีมงานพวกเราไว้ด้วยครับผม ไม่ว่าจะเป็นลูกพี่ใหญ่ของเราครับพานผลครับชีวิตง่ายๆตายทุ่งครับผมคนที่ยังไม่ติดตามเหมือนเดิมแหละครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็พานไก่ครับผมไก่ก็น่ากินครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็พานกบครับผม
ครับผ่านกบพาลุยครับผม
ช่อง ครับผมนะผมมันยุทธให้อยู่ให้กินครับใครที่ชอบคลิปแนวหาอยู่หากินแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้แหละครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวออกล่ากันอีกแน่นอนครับผม
เกิบ
ใช่ครับ
ฝากติดตามกันไปด้วย